ไม่เฝ้าแล้วไอ้สัตว์เอากูนี่แหละไอ้เหี้ย โธ่
สวดให้สวดให้สวดให้ดึงไว้
ไม่ถ้าหนุ่มจะเอา
น้องแชมป์โดน
ตามให้
หนุ่มก็แค่เดินตามมา
อีกแล้ว
Audio Jungle. Audio Jungle.
ฉันได้หลับตาและเดินหน้าต่อ
ออกซ้ายครับ
ฉัน ไม่กล้ามอง
ซ้ายสองซ้ายจะไปสองขวาแล
สองขวาครับ
ครับ
สองขวาครับพี่เอกครับ
พี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์
ตอนนี้แม่งวนโหดไม่ได้ด้วย
ไอ้แจ๊บห้องข้างหลังมึงอะมีนะ อยู่ห้องเทพ
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยแล้วมือไปกดโดน W เออพี่จูนลืมบอกจูนเลยรีบไปแคทมาไม่ได้ ไม่มีทูบอ่ะไปเรื่องสอง
หาธูปนะครับ พอ
เอาตั้ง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 
เครื่องหน้าลิฟต์
มาละมาละมาละ ไม่ขอตีก่อนนะขอตีก่อน มันมีกล่องทองอยู่สองขวาเลย
เดี๋ยวผมตั้งเครื่องนี้นะ
ผีอยู่ตรงนั้นแหละนั่นแหละผีอยู่ตรงนั้นแหละผียืนอยู่นี่ผีอะไรของเขาวะ
อยากจูก่อนไอ้สัส ขอไปสองขวาไม่รู้
ผู้เล่นใหม่
ดูได้ไง เฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยกูจะมาเปิดกล่องอะไรกูนะไอ้สัตว์ เปิดก่อนนะเปิดก่อนทำไมไม่รู้อ่ะผู้เล่นใหม่จริงปะ ว่าใช่ชัวร์ ถูกต้องอย่างที่มึงพูดเลยจ๊บ
น้องรักเข้าเกมว่ะ
เราเราเข้าเกมก็ไม่เล่นกับพวกเราหรอกตัวลงชั้นหนึ่งนะพี่ไว้ระวัง นี่พาพาไปหาพี่อ่ะ
เจอนิพา ไหวเพื่อนกดน้ำไปเลยละกันเพื่อนเนาะโอเคเพื่อน ทั้งผีทั้งมึงอ่ะเวน
ประชาวางไว้เนี่ย
มีเบิร์น
ย่าอยู่สามขวานะอยู่ซอกลิฟต์อะ
ยืนนิ่งไว้เลยแล้วกัน
แต่ว่าผมไม่ไม่ได้ออกมาเพราะว่า เดี๋ยวคนอื่นเห็น นี่มีชั้นสามตรงนี้ด้วยวะ ที่เราผมหาทูบไม่เจอพี่ชาย เจอละ ถ้าแพทเทิร์นเดิมก็ทูบ
กูสวดตรงนี้โคตรระแวงเลย ได้เลยพี่กิฟต์เกมหน้านะครับโอเคเบิร์นฆาตกรท่อเนือง
เมื่อก่อนน่าจะเล่นเก่าอะนะ เออ เย็ดเค
อยู่กับพี่นะน้องๆ
ได้ครับพี่ชาย แต่ผมไม่อยากจะนับเป็นพี่เพราะผมไม่อยากจะมีพี่ ใช่
เอ้าไปไหนวะ วู้
พี่นิพาเราเอาไงกับเขาดี ซุปไหม
เฮ้ยวู้
วันนี้โชว์ออกมาโชว์ซ้อมเรียนนะ
รู้เรื่อง
แฟนมันฝากมาบอกว่า
คืนนี้กูไม่ดึกนะพรุ่งนี้กูฉีดวัคซีนนะ
แฟนบอกว่ามันเนี้ย ไปกินข้าวกับสังคม แฟนมารู้จักผมด้วยวะผมงงเลย
เว้ย
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
เฟดไวยังวะ jump scare เหรอวะ
เออบอกว่าเบอร์ฆาตกร
เชื่ออะไรของแม่งวะมันฟังเฮียไม่รู้เรื่องเนี่ย
โอ้ยโคตรใช่
ไม่ไม่รู้จักใส่ใจคำพูดเพื่อน แล้วใครมันขึ้นลิฟต์วะไอ้เฮียกูถามจริง อ๋อกดลิฟต์เหรอ
ขึ้นแล้ว
skill check ไม่มีพลาด
แอตตาครับพี่แอตตาครับพี่
ระวังนะพี่บัส
ไล่ฉัน
เออกูถ่ายให้ ขึ้นมาปะล่ะแค่นั้นแหละ
ผมฟาร์มยาก่อน ต้องไปชุบนิพพานแล้วนะพี่
เชี่ย เปล่า ผู้ชายคนนี้เขาถ่ายแบบนิ่มๆตลอดเลยวะ โหดเกิน ไม่มีคำว่าพลาดจริงๆผู้ชายคนนี้
นิพพานจะตายแล้วพี่
จะ burn stamina ผมใช่ไหมล่ะพี่เอก
เออกูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้
เนี่ยเทคนิคการเทคนิคการไม่ให้โดน stamina รอแค่วิ่งไกลๆจริงเหรอ
เขามาหาผมแล้ว
เขาไปหามึงที่ไหนอ่ะ
ผมเล่นให้
มึงเล่นให้มึงเล่นให้ที่ไหนอ่ะ
บ้านใจพร
พยักหน้าพยักหน้า
บ้านยายพรโอเค มึงเล่นอยู่พระราชพรใช่ไหมมึงบอกมาเนี่ยยายอยู่นี่ไอ้หน้าลิฟต์เล็กอ่ะ
โอเคครับ
กูสวดให้แจ๊บไม่ต้องใช้ยาก็ได้เพราะกูสวดเอง
โอ้โหป่วยเอ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
้ ย
โอ้
แจ๊บ
ยไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะเฮ้ยอะไร
แจ๊บ
โดน
วะ
ซีวิว
ตีโป๊ะแตกก่อนตกอีก
อะไรวะยัดสี่วิติว
โดนหลอกโอ้โห
แอบหน้าลิฟต์ นั่นแน่ไอ้หนุ่ม โอเค
หน้ารีบเล็กกว่าพี่
มันเฝ้าเครื่อง ไม่เฝ้าแล้วไอ้สัตว์เอากูนี่แหละไอ้เหี้ย โธ่
สวนให้สวนให้สวนให้ดึงไว้
ไม่ถ้าหนุ่มจะเอา
ฟาร์ม
น้องแจ๊
หนุ่มก็แค่
ให้
บโดนอีกแล้ว
เดินตามมา
พี่กิฟเมื่อคืนแม่งเล่นผีโคตรเถื่อนผมแตกกระจาย
รับโทรศัพท์ให้
เฮ้ยอยู่กู เข้าเครื่องเข้าเครื่องเล่นเครื่องให้
เออผมย่องผมย่องไปสวดผมย่องไปสวด พี่ไม่ต้องห่วง
อยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
แต่แดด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 
เอ๊ะ
แต่แดดแต่แดดข่าวไปหนุ่ม ออกเกมเลยละกัน
ออกเกมไปเลยละกัน
รอเฮ้อะไรอ่ะ ขอโทษทีที่พี่มันวายร้ายพี่มันผีเสื้อสมุทร